ผลการเจรจาที่เกิดขึ้นที่กรุงเจนีวา เข้าใจว่าสถานที่นี้เป็นที่บ้านเอกอัครราชทูตนะครับที่ในกรุงเจนีวานะครับก็มีผู้แทนทั้งจีนแล้วก็สหรัฐสัญญาณดูบวกบวกนะครับอาจารย์อาจารย์มองว่าบวกนี่มันบวกจริงหรือบวกเทียมครับอาจารย์
เอ่อ คือมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ
โอ้ครับครับ
ต้องต้องยอมรับอย่างนี้ว่า เราเราอย่าไปหวังมากเกินไปเดี๋ยวค่อยๆแกะไปทีละเรื่องนะครับอ่าตรง
อ๋อ
เรื่อง ก่อนก่อนอื่นเนี่ยอ่า ดูซิว่าแต่ละฝ่าย ให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไร
ครับ
ครับคนที่ให้สัมภาษณ์ฟังดูเหมือนกับทุกอย่างดีมากเลยเนี่ยก็คือฝ่ายสหรัฐ
อืม ครับ
ไหมครับประธานาธิบดีทรัมป์ทวีตบอกว่า a very good meeting
อืม
พบปะกันดีมากเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ many things discussed much agreed to คือตกลงกันได้หลายเรื่องเลย
อืม
นะครับ อันนี้คือที่ทรัมป์พูด
ครับ
รัฐมนตรีคลังซึ่งไปร่วมการประชุมเนี่ยเป็นคนเป็นเป็นเป็นหัวหน้าคณะเจรจาเนี่ย
God bless
ก็บอกว่าใช้คำว่าเบเซนเนี่ยนะครับรัฐมนตรีคลังเนี่ยก็บอกว่า productive
ครับผม อืม
นะครับ แปลว่าเกิดผลได้ผลมีผล
ครับ
พูดถึงว่าแต่ก็ย้ำนะครับว่า more details Monday เราต้องรออีกนิดนึงว่า
อืม
ในรายละเอียดนี่ตกลงจะเป็นว่ายังไงนะครับ
ครับ
เจมิสันเกรียร์ ผู้แทน ผู้ผู้แทนการค้าของสหรัฐที่ไปไป ไปประชุมด้วยเนี่ยก็บอกว่า we are confident that the that uh, the deal we struck with our Chinese counterpart will help us to work towards resolving that national emergency อันนี้แปลว่าอะไร แปลว่าประธานาธิบดีทรัมป์เขาประกาศขึ้นภาษีที่พวกเราโดนกันทุกคนเนี่ยประกาศโดยใช้อำนาจภาวะฉุกเฉิน แล้วแกก็บอกว่าถ้าคุยกับจีนสำเร็จเนี่ยก็จะได้แก้ปัญหาเรื่องภาวะฉุกเฉิน
อืม
แล้วอันนี้มันแปลว่าอะไร
ครับ
ผมผมตีความผมเองนะครับคือภาษาฝรั่งเรียก read between the lines ต้องตีความให้ลึกซึ้งไปเนี่ยก็แสดงว่า ถ้าเผื่อตกลงกันได้ เจเมสันเกรียเนี่ยหมายถึงว่าเดี๋ยวอเมริกาเนี่ยต่อไปในอนาคตจะไม่มีไอ้การเเก็บภาษีแบบ โดยใช้อำนาจภาวะฉุกเฉินแต่อาจจะใช้อำนาจปกติที่จะต้องมีการสอบสวนก่อนแล้วก็ดูเป็นรายๆกรณีกรณีไป
อืม
อันนี้จะเป็นแนวทางที่ดีที่สุดเพราะว่าที่ผ่านมาสิ่งที่ประธานาธิบดีทรัมป์ทำเนี่ยก็คือว่างๆก็ประกาศขึ้นภาษีตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นโดยไม่มีปี่มีขลุ่ยแล้วก็ทำให้แต่ละประเทศเนี่ย มีปัญหาว่าไม่สามารถที่จะ คาดการณ์อะไรในอนาคตได้เลยมีความไม่แน่นอนสูงจนกระทั่งทุกคน คาดการณ์กันใช่ไหมว่าเศรษฐกิจมันจะชะลอตัวลงเพราะทุกคน ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ครับ
มีความไม่แน่นอนสูงทุกคนก็หยุดบริโภคหยุดลงทุนหยุดทำอะไรต่างๆหมดเลยนะครับว่าอันเนี้ยถ้ามองในแง่บวกนี่คือสิ่งที่ออกมาจากทางฝ่ายอเมริกัน
อืม
นี่อีกอันหนึ่งที่เป็นกรณีบวกก็คือว่าเดี๋ยวจะมีเอ่อ
ครับ
จะมีแถลงการร่วมกันเขาบอกเขาจะมีแถลงการร่วมกันซึ่งซึ่งในในการทูตเนี่ยถ้าเผื่อ เจรจากันแล้วสามารถแถลงการร่วมกันได้มันสะท้อนเห็นว่ามีอะไรที่เห็นตรงกันไงครับไม่ใช่ต่าง
อ่าใช่ใช่
นะครับ
ครับ
นี่ฝ่ายฝ่ายจีนเองล่ะฝ่ายจีนเองพูดว่ายังไง ฝ่ายจีนเองเนี่ยบอกว่า ใช้คำว่ามี substantial progress ก็คือมี ความคืบหน้าที่มีสาระสำคัญอย่างมากนะครับ
ครับ
แล้วก็ใช้คำว่า important consensus ก็คือมีฉันทามติกันคือมีเห็นเห็นด้วยกันคราวนี้คำถามว่าเห็นด้วยกัน ในเรื่องอะไรนะครับถ้าดูของจีนเนี่ยจะบอกว่าเห็นด้วยกันในการ จัดตั้ง Trade Consultation Mechanism for Future Discussion
โอ
แปล้ว่ามีการ ตกลงกันที่จะมี การ มีกระบวนการในการปรึกษาหารือกันในการเจรจากัน ซึ่งจะต้องเจรจากันต่อไปพูดง่ายๆคือพูดภาษาคนธรรมดานะครับเขาจะคุยกัน
ครับ
จีนบอกว่าโอเค เรามีความคืบหน้าแล้วเรามีกลไกที่จะคุยกันต่อไปแต่ถามว่า มี ผลอะไรเป็นเรื่องเป็นราวหรือยัง ยังไม่มี แต่ตกลงว่าจะคุยกัน
อืม
ก็ที่ผ่านมาบอกว่าการคุยกันที่เจนีวาที่ว่าเนี่ย
ครับ
เป็นการคุยกันใช้คำว่า candid in depth and constructive นักการทูตจะรู้คำว่า candid in depth and constructive เนี่ย
คืออะไรครับ
คุยกันแต่ว่าตกลงกันไม่ได้เลยเราจึงใช้คำอย่างนี้ครับ
อ๋อเหรอครับอืม
ใช่ครับ มันฟังดูดีใช่ไหมครับแต่แปลว่ายังตกลงกันไม่ได้
อ้าวฟังดูดีอ่ะทำไมแปลเป็นอย่างนั้นไปเหรอฮะ
ก็ candid ก็คือตรงไปตรงมาใช่ไหมครับ in depth ก็ลึกซึ้งใช่ไหมครับ
อ่าครับ ครับ
constructive ก็คือสร้างสรรค์
อ่า
ก็แปลว่าคุยกันแล้วคุยกันลึกแต่ยังตกลงกันไม่ได้ครับ
โอ้ครับ
คือตกลงกันได้มันก็ต้องตกลงกันได้คือถ้าคือถ้าจะถามว่าถ้ามันดีจริงเนี่ย สองฝ่ายออกมาคุยกันเนี่ยจะต้องมี แถลงการร่วมแล้วบอกว่าเราตกลงกันหนึ่งสองสามสี่ห้าแบบกรณีของเอ่ออังกฤษกับ
อังกฤษอเมริกา
อเมริกาไงครับเห็นไหมครับตกลงกันเป็นเรื่องเป็นราวเป็น
อื
ออกมาตรงมีข่าวมาเลยว่าจะมีการลดภาษี
ม
รถยนต์อย่างง้นอย่างนี้ลดภาษี
ครับ
เนื้อวัวอย่างนั้นอย่างนี้โคต้งโควต้าอะไรก็ว่าไปอันนั้นนะคืออันนั้นนะคือมีข้อตกลง
อืม
อันเนี้ยมันบอกว่าคุยกันแล้วจะคุยกันอีกครับ คุยกันแล้วจะคุยกันอีก
อ๋อก็แสดงว่าคือ ตกลงกันยังไม่ได้ยังไม่สะเด็ดน้ำยังก็เลยยังแถลงการไม่ได้แต่เหมือนสัญญาณจะดีเพราะทั้งสองฝ่ายออกมาพูดว่ามันเป็นไปไปในทิศทางที่ดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
จะคุยกันต่อครับ
อืม
เร็วๆคือจะคุยกันต่อเพราะนี้คำถามว่าจะคุยกันต่อเนี่ย คุยกันเรื่องอะไรนะครับประธานาธิบดีทรัมป์นี่ก็เคยก็ได้เคยไปพูดออกมาว่าเออ ที่เก็บ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะสูงเกินไปเออประธานาธิบดีพูดถึงคำว่าเอา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนี่แกพูดก่อนเลยนะก่อนเจรจาด้วย
ครับ
ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมีเหตุผลเปล่าผมบอกเลยว่าไม่มีเหตุผล นะครับเพราะนักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่จะบอกว่า
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็ค้ากันไม่ได้ ย้ำนะครับ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ค้ากันไม่ได้
อืม
ซึ่งล่าสุดเนี่ยกลายเป็นว่ารัฐมนตรีพาณิชย์นายฮาวเวิร์ดลุตนิกเนี่ยไปให้สัมภาษณ์ Fox News คือคือถ้าใครอยากจะติดตามเรื่องของอเมริกาเนี่ยตอนหลังต้องไปฟัง Fox News เพราะว่าทีมของทรัมป์เนี่ยแล้วตัวทรัมป์เองเนี่ยก็ชอบชอบดูข่าว Fox News แล้วให้สัมภาษณ์ Fox News นะครับฉะนั้นกลายเป็นว่าเอ่อถ้าท่านดู ซี เอ็น เอ็น ท่านก็ไปเปลี่ยนไปดู Fox เถอะนะครับ ใน Fox เนี่ยลุตนิกบอกว่าทรัมป์ประธานาธิบดีทรัมป์อาจจะยอมให้ลงมาเหลือที่
ครับ
สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
คือนึกว่าฝ่ายฝ่ายฝ่ายอเมริกาเนี่ย ค่อนข้างจะค่อยๆเผยไตออกมาเรื่อยๆตลอด นะครับเพราะคงเข้าใจว่าคงอยากให้จีนมาเจรจา
ครับ
คำถามคือ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันใช่หรือเปล่า
อืม
คำตอบคือ ก็คงใช่แต่ว่าใช่แบบที่ว่า รับรองเลยว่าความสัมพันธ์ทางการค้าของสองประเทศเนี่ยมันจะไม่ พัฒนาไปเลยมันอยู่ไปไม่ได้ตั้งสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันแทบจะกิน ส่วนต่างของความสามารถในการแข่งขันของจีนน่าจะไปเกือบ
อืมใช่ครับ
ฉะนั้นความสัมพันธ์ทางทางการค้าเนี่ยมันจะทรุดจะทรุดลงและจะไม่ดีขึ้นผมคิดว่าถ้าโดน สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
พูดพูดตรงๆอย่างนั้นแต่แน่นอนว่ามันมีตัวแปรอื่นๆอีกอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมันก็ทำให้ไอ้ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มันไม่ถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จริงไหมครับ
ครับอืม
ซึ่งในปกติแล้วเนี่ยนักเศรษฐศาสตร์ปกติว่าเราถ้าเราประเมินภาษาภาษานักเศรษฐศาสตร์เรียกว่าเป็น partial equilibrium หรือว่าดู ดูเฉพาะสองประเทศกลไกของการค้ากับสองประเทศเนี่ยประเทศที่ ขึ้นภาษีศุลกากรเนี่ยมันจะทำให้ประเทศนั้นเนี่ยค่าเงินแข็งค่าขึ้น
อืม
นะครับซึ่งก็จะมีผล offset ไอ้เรื่อง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในระดับหนึ่งแต่ต้องยอมรับว่าในความเป็นจริงในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ดอลลาร์มันอ่อนค่าลงไม่ได้แข็งค่าขึ้นที่ทรัมป์ประกาศเก็บภาษีร้อยกว่าประเทศเนี่ย
อืม
ประเด็นมันก็คือว่ามันมีปัจจัยอื่นที่ทำให้มันสวนทางกับการคาดการณ์ปกติของนักเศรษฐศาสตร์ซึ่งตัวที่สวนทางเนี่ยจะเป็นเรื่องที่สำคัญกว่าในระยะยาวซึ่งวันหลังเรามาคุยกันนะครับ
อืมครับ
ก็คือความลดความเชื่อมั่นในสินทรัพย์ดอลลาร์และเงินดอลลาร์ เพราะประธานาธิบดีทรัมป์ทำแบบนี้เป็นทำให้ประเทศอเมริกามีความน่าเชื่อถือลดลง
อืม ครับ
นี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับแล้วจะมีเรื่องที่เป็นเป็นการปรับโครงสร้างของเศรษฐกิจและการเงินระหว่างประเทศซึ่งวันหลังเรามาคุยกันในรายละเอียดเราคุยกันยาวๆได้ นะครับเพราะว่าแนวโน้มอันนี้มันเกิดขึ้นมาสัก สิบปีแล้วล่ะมันค่อยๆเกิดขึ้นทีละนิดทีละนิดแต่ถามว่าเงินดอลลาร์เนี่ยยังโดดเด่นอยู่ใช่ไหมก็ต้องบอกว่ายังโดดเด่นอยู่ แต่ความโดดเด่นเนี่ยมันค่อยๆเสื่อมถอยลงไปทีละน้อยทีละน้อยนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยการที่ประธานาธิบดีทรัมป์ขึ้นภาษีศุลกากรหนึ่งประเทศทั่วโลกเนี่ย
ครับ อืม
แล้วดอลลาร์ยังอ่อนเนี่ยผมคิดว่าเป็นการยืนยันมันสะท้อน นะครับแนวโน้มอันนี้ด้วย นะครับ
อืม
แต่แต่วันนี้เรามาคุยเฉพาะเรื่องเรื่องการค้าเนี่ยคราวนี้ต้องมาคุยต่อว่าโอเค เรารู้จักฝ่ายอเมริกาแล้วนะครับว่าคนหลักๆนี่ก็คือสกอตต์เบสเซนต์
ครับ
ซึ่งรัฐมนตรีคลังซึ่งในอดีตเนี่ยรัฐมนตรีคลังจะไม่ได้มาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเจรจาการค้าส่วนใหญ่การค้ามันต้องเป็นพาณิชย์กับผู้แทนการค้า
ครับ ผู้แทนการค้าครับ
แต่กรณีของจีนเนี่ยจะเป็นกรณีพิเศษมาเสมอมาสำหรับอเมริกาที่จะต้องใช้รัฐมนตรีที่ senior ที่สุดก็คือรัฐมนตรีคลัง
อืม
มาเข้ามามีส่วนร่วมด้วยตั้งแต่สมัยบุชแล้วประธานาธิบดีบุช
อืมครับ
คราวนี้ ในกรณีนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าประธานาธิบดีทรัมป์เองเนี่ยก็คงไว้เนื้อเชื่อใจกับสกอตต์เบเซนต์เพราะอย่างที่เราคุยกันก่อนหน้าเขาเป็นคนที่เวลาคุยแล้วตลาด ไว้ใจเชื่อมั่น
ครับ
เทียบกับรัฐมนตรีพาณิชย์ฮาวเวิร์ดลุตนิกซึ่งตอนนั้นไปพูดโน่นพูดนี่พาหุ้นตกตลาดตก ค่าเงินดอลลาร์ตกพันราคาพันธบัตรตกไปหมดเลยฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่า รัฐมนตรีลุตนิกนี่ก็คือเลยมาให้สัมภาษณ์โทรทัศน์ในในประเทศก็แล้วกันส่วนสกอตต์เบเซนต์มาเป็นคนไปเจรจาในต่างประเทศ
อืมครับ
เจเมสันเกรียเป็นผู้แทนการค้าซึ่งมีความเชี่ยวชาญด้านกฎหมายการค้าอย่างมากก็ the right man on the right job นะครับคนนี้จะ
อืม
ในการเจรจาในรายละเอียดแล้วประเทศไทยเราเจรจาเนี่ยผมคิดว่าในรายละเอียดก็ต้องเจรจากับ
ครับ
เจเมสันเกรีย
เอลเซนเกียร์ครับ
เป็นหลัก โอเคมาดูฝ่ายจีนบ้างว่าเป็นใคร
อืมครับ
ฝ่ายจีนผมเรียนอย่างนี้ว่าฝ่ายจีนเขาเปลี่ยนตัวเจรจาเกือบหมด
อ๋อ ครับ
ถ้าถ้าจำได้สมัยทรัมป์หนึ่งเนี่ยคนที่เจรจากับฝ่ายอเมริกาเนี่ยคือรองนายกรัฐมนตรีหลิวเหอ
อ่าครับพอพูดแล้วนึกออกครับอาจารย์
หลิวเหอเนี่ยเป็นคนที่ เป็นนักเรียนนอกเรียนจบจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดภาษาอังกฤษดีมากรู้จากอเมริกาดีมากแล้วเป็นคนที่มองโลกในแง่ที่ต้องการจะเปิดตลาดประเทศจีนต้องให้เศรษฐกิจจีนเสรีมากขึ้น
ครับ
ต้องต้องพูดตรงๆว่าถ้าดูอย่างสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ การเปลี่ยน หัวหน้าเจรจาเนี่ยเป็นการเปลี่ยนทัศนคติของจีนเลยแทนที่จะเปิด เศรษฐกิจให้เศรษฐกิจเสรีมากขึ้นรักรักษาความสัมพันธ์อันดีกับอเมริกาพยายามหาจุด หาจุดประนีประนอมกับอเมริกาภายใต้ รองนายกหลิวเหอเนี่ย ก็เปลี่ยนไปอีกคนหนึ่งเลยเป็นรองนายกคนใหม่ชื่อ เฮอลีเฟงนะครับลีเฟง
ครับ เออเกิดลิเฟิงครับ
ลีเฟงนะครับคนนี้อายุเจ็ดสิบปีเรียนในประเทศมาตลอด
อืม
ภาษาอังกฤษได้น้อยมาก ตามข่าวนะครับพูดภาษาอังกฤษได้น้อยมาก แล้วก็เป็นคนที่เป็นคนที่สนิทกับ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงมาหลายสิบปี
อืม
เนี่ยจะเป็นคนพูดตรงๆคือ hardline กว่าแน่นอน
โอ้ครับ
ก็ให้ความสำคัญกับกับความ กับกับ ความแข็งแรงของเศรษฐกิจจีนมากกว่า
ครับ
แต่ก็มีมือเดิมอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับก็คือรอง คือรัฐมนตรีช่วย กระทรวงการคลัง ชื่อเลียวมินนะครับคนนี้
ครับอืม
ก็เคยเป็นเคยเป็นคนอยู่ในคณะเจรจากับทรัมป์ภายใต้ทรัมป์หนึ่งคือเมื่อเมื่อสิบปีที่แล้ว
ครับ
แล้วก็มีอีกคนหนึ่งซึ่งตั้งเป็นผู้แทนการค้าคนใหม่ชื่อลีเชงแกงผมเคยเล่าให้ฟังแล้วคนนี้ภาษาอังกฤษดีมากเหมือนกัน
อืม
แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญที่ ดับเบิลยู ที โอ แล้วก็เป็นทูตเอกอัครราชทูตของของจีนประจำอยู่ที่ ดับเบิลยู ที โอ ที่องค์กรการค้าระหว่างการค้าโลก
อืมครับ
ฉะนั้นคนนี้ก็จะรู้เรื่องการค้าระหว่างประเทศดีแต่สังเกตว่าคนนี้จะพยายามดึงให้ แล้วต้องการมีจุดยืนที่ชัดเจนว่าจีนต้องการ ระบบพหุภาคี ก็คือมีกฎเกณฑ์ระหว่างประเทศไม่ใช่เจรจา
ครับ
ทวิภาคีหรือ ประเทศสองต่อสองแบบที่ทรัมป์ต้องการ
ครับ
นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับ ความมั่นคง ของประเทศ นะครับชื่อหวังเซียวหงนะครับคนนี้เข้าใจว่าเข้ามาเพราะว่าทรัมป์ให้ความสำคัญเรื่องเกี่ยวกับเฟนทานอล ยาเสพติดเฟนทานอลซึ่งทางอเมริกาเนี่ยเขา โจมตีจีนกล่าวหาจีนว่าส่งเคมีภัณฑ์ต่างๆ
ครับใช่
ซึ่งถูกเอาไปใช้ในการผลิตเฟนทานอลซึ่งมาขายที่อเมริกา ดังนั้นสังเกตเลยท่าทีของจีนถ้าดูจาก ผู้ที่มาเป็นผู้แทนเนี่ยนะครับเขา เขาไม่ได้จะหาผมคิดว่าเขาไม่ได้จะหาจุดประนีประนอม เหมือนรอบที่แล้ว
ส่งมาแบบ hardcore ซะส่วนใหญ่ว่างั้นนะ
ก็ผู้นำคนที่เป็นหัวหน้าเจรจาเนี่ยไม่ไม่ได้ต้องการที่จะหาจุดประนีประนอมขนาดนั้นนะครับ
ครับ
แล้วยังมีการแถมท้ายว่ามีงานมีนักวิจัยคนหนึ่งเขาวิเคราะห์ว่าที่จีนเนี่ยเขาพูดกันอย่างนี้ เขาเขามองกันอย่างนี้ว่าเขาใช้คำว่า appeasement cannot buy peace nor can compromise earn respect ภาษาภาษาไทยแปลว่า
อืม
appeasement เนี่ยมันเป็นศัพท์ที่ ถูกบัญญัติขึ้นมาสมัยที่นายกรัฐมนตรีอังกฤษนะครับเชมเบอร์เลนเนี่ยพยายามไป
ครับ
appease ฮิตเลอร์ยอมฮิตเลอร์ทุกอย่างคำว่า appeasement เนี่ย แปลตรงตัวก็แปลว่าจำยอมสละ หรือ พนอพะทะพะพเนาพะทอพนอนะครับ
อืมอืมอืม
ก็คือยอมไปหมด จีนเขาบอกว่า appeasement cannot buy peace ก็คือว่าถ้าไปจำยอมยอมทุกอย่างเนี่ยไม่ได้สันติภาพมาหรอก จะถูกกดขี่ด้วยซ้ำ
อื
ถูก
ม
แบบฮิตเลอร์บี้เชมเบอร์เลนด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็บอกว่า nor can compromise earn respect หรือแม้กระทั่งการประนีประนอมเนี่ยก็จะไม่ได้ทำให้ อเมริกามาเคารพจีน
ครับ
ดังนั้น ท่าทีของจีนเนี่ยอย่านึกว่าครั้งนี้จะหาจะจะยอมอเมริกาง่ายๆนะครับ แต่ถามว่าสิ่งที่จีนอยากจะได้จากอเมริกาเนี่ยคืออะไรก็คือแน่นอนเรื่องของเอ่อเรื่องของภาษีที่มันอยู่ที่ร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็กระทบกับผู้ส่งออกของจีนเหมือนกัน กระทบเยอะด้วย เพราะว่าจีนเขามีของ แล้วเขาส่งออกไม่ได้ของอยู่เต็มสต็อกอยู่เลยตอนนี้
อืม
ครับอีกเรื่องหนึ่งที่สำหรับจีนเป็นเรื่องสำคัญก็คือที่หลายคนอาจจะไม่ได้พูดถึงนะครับ คืออเมริกาภายใต้ทรัมป์เนี่ยได้ออกกฎหมายไอ้โทษออกกฎเกณฑ์ใหม่ เก็บภาษีพิเศษ กับเรือเดินเรือเรือเรือขนของเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่ ต่อในประเทศจีนจะต้องถูกเก็บภาษีสูงเป็นพิเศษ
อืม
นะครับ อันนี้กระทบเยอะมากเพราะว่าเรือขนส่งสินค้าที่ขนส่งไปทั่วโลกตอนนี้เข้าใจว่า เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต่อในจีนทั้งนั้นนะครับ
อืมครับครับ
ครับก็กระทบอย่างมากเลย แล้วก็กระทบผู้ประกอบการที่อเมริกาด้วย อันนี้จีนให้ความสำคัญผมคิดว่าในที่สุดแล้วเนี่ย ดีไม่ดีสำหรับจีนนะครับนี่ผมอันนี้ยอมรับว่าผมเป็นผมคาดการณ์ผมเองว่าดีไม่ดีสำหรับจีนเนี่ย สิ่งที่จีนพร้อมจะแลก ก็มีสองเรื่องใช่ไหมครับก็คือเรื่องของภาษี เดินการเดินเรือที่ต่อในจีนกับเรื่องของภาษีศุลกากรของจีนแลกกับเรื่องเฟนทานอล
ครับ
คราวนี้มันจะเพียงพอไหม ไม่รู้จริงๆแต่เดี๋ยวเราดูวันจันทร์นี้ว่าในรายละเอียดว่าเขาจะเขาจะมีกลไกในการพูดคุยกันต่อยังไงนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกัน
มีพอดีผมพยายามหาข้อมูลตามที่อาจารย์ พูดถึงไล่เลียงว่าเออสัญญาณออกมาที่บอกว่าให้ดูระหว่างบรรทัดว่ามันแปลว่าอะไร พี่เจอ Facebook ของ ของ สำนักข่าว หนึ่งบอกว่ามีการเหมือนกับลักษณะการเจรจาเนี่ย ใช้คำว่าถอนตัวออกจากการเจรจาเลยด้วยซ้ำไป เหมือนสัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่เออแต่มันไม่เหมือนกับที่เขาออกมาแถลงข่าวเบื้องต้นว่าต่างฝ่ายต่างพูดว่ามีสัญญาณที่ดี เขาพูดเหมือนทำนองว่ารองนายกรัฐมนตรีเหอลี่เฟิงและคณะผู้แทนจีนได้ถอนตัวออกจากการเจรจา โดยไม่ได้ให้เหตุผลใดๆสำหรับการถอนตัวในทันที มันอาจจะไม่รุนแรงถึงขนาดนี้ไหมแต่ผมฟังที่อาจารย์พูดมันก็ไม่ได้ดีมากพอเห็นเห็นข่าวนี้เขาเขียนออกมาก็เลยตกใจว่าเออหรือมันไม่ได้ดีอย่างที่พวกเราเห็นภาพกันก็ไม่แน่ใจ
คืออันนั้นมันเป็นข่าวก่อนหน้านะครับว่า ตอนที่ประชุมกันวันแรกเนี่ย ประชุมกันแล้วก็ออกมาไม่ได้ไปทานข้าวกลางวันร่วมกัน
ครับ อืม
ต่างคนต่างไปแล้วก็มีบางส่วนของคณะเจรจาเนี่ยได้ออกไปแล้วกลับไปเลย
อ๋อครับ
ก็ยังมีวันต่อไปนี่คือคือวันอาทิตย์เนี่ยก็ยังคือหัวหน้าคณะทั้งสองก็ยังอยู่ด้วยด้วยกัน แล้วเข้าใจว่าหัวหน้าคณะเนี่ย ในวันสุดท้ายจะ คุยกัน กลุ่มเล็กๆแล้วอาจจะอาจจะกินข้าวเย็นด้วยกัน
อ๋อครับ
นี่คือข่าวล่าสุดนะครับซึ่งซึ่งไอ้ประเด็นพวกนี้เราเราจะนึกว่ามันไม่เห็นสำคัญแต่มันสำคัญนะครับคือถ้า
อืม
ถ้าเกิดเขา เขาเจรจากันแล้วเขายังกินข้าวเย็นด้วยกันได้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะ
อืมใช่ใช่ใช่
ครับเอ่อส่วนส่วนใหญ่เวลาเราเจรจามันก็ต้องเจรจากันบนโต๊ะแล้วก็นอกโต๊ะก็ต้องคุยกันได้ด้วย นะครับ
อืม
เอ่อเท่าที่ดูเนี่ยเหมือนกับว่าก็ยังคุยกันอยู่ผมถึงย้ำนะครับว่าตอนนี้สำหรับจีนผมคิดว่าเป็นการเริ่มต้นกระบวนการเจรจาแล้วก็ ฝ่ายจีนนี่เขาอยากจะดูว่าจริงๆแล้วทรัมป์จะมาไม้ไหน
อืมครับ
เพราะว่าไอ้ร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันไม่ work หรอกนั่นมันคือ
ใช่ใช่ใช่
กันนั่นแหละ แต่คราวนี้ถ้าลงมาเหลือ
ใช่
สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มันก็ยัง
ก็ยังเกิด
รอดแค่ความสัมพันธ์ทางทางเศรษฐกิจนะครับแต่ว่ามันอาจจะอยู่ร่วมกันแบบ ไม่โตคือความสัมพันธ์ไม่โต
อืม
ได้ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ตอนจบสำหรับอเมริกากับจีน
ครับ
นะครับคิดว่า
อ่า
ภาพรวมๆน่าน่าจะสรุปได้เป็นอย่างนั้นแต่ว่า
ได้ครับ
มียังมีถนนหนทางอีกยาวนะครับกว่าจะไปถึงวันนั้นครับ